วันนี้เจวันทำน้ำยาป่านะคะ เลี้ยงใน งานแข่งขันฟุตบอลฟุตซอลประจำหมู่บ้านเอื้ออาทรวัดกู้2นะคะ วันนี้จะมีแข่งฟุตซอลนะคะ ในเวลาบ่าย2 โมง
ขออยู่ สองคนกับพี่ ไม่ขอย้ายหนีเชื่อเธอพี่จ้า จะให้นวลนังบีบแมวน้องฮักพี่แอวทำอะไรก็ได้ ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้อง ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องให้ไปขุดคู่ครองไม่หมดเลยพี่ เป็นอย่างพี่มาปากมาปล่อยเป็นอย่างพี่มาปากมาปล่อยไอ้ละคอยจะไอ้สิพอละท่านไอ้ ก่อนมาในฟ้า เป็นใจฉันบางวันไหมสักวัน ขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหมเป็นมันยังเยอะ ให้เป็นกำลังใจ อยากตัดเยื่อใยไปลำลายมา หน้าตาหรือพัญญากับตัว พอทุนหัว
นะครับมาเชียร์ให้กำลังใจชาว เป็นสีสันนะของปีนี้นะครับเยี่ยมมากเลยครับผมโอ้โหโอ้โห สุดยอดครับผม Welcome welcome เอื้อทอนครับ
ถ้าปากเธอคนดี น่ารักที่ลือต่อ พี่ยอมรับเจ ตัวเองรักลูกคนรวยไม่ตาไม่ดีพอ ก็พี่จะขอรัก
นะครับตอนนี้กองเชียร์เต็มที่นะครับผมโอ้โหนะฮะเอาต่อไปนะครับทีม ต่อไปที่เจอกันคู่ที่สองนะครับเป็นทีมมาสู่99นะครับ พบทีมเอื้อนนท์2นะครับ
นายพลได้ลูกครับผม เตะเข้าไปแล้วจะยิง โอ้โหคืนหลังมาเอากองหลังมาไง นายพลนายพลนายพลเล่นแบบนิ่มๆนายพลเล่นแบบนิ่มๆนายพลยังไม่ยิงนายพลนายพลอะไรถึงเวลายิงทันทีโอ้โห เป็นลูกเตะมุมเป็นลูกเตะมุมครับนายพลเป็นลูกเตะมุม เอาว่าไงนายพลส่งมาตรงกลางตรงกลางหรือเปล่า เอ้ยเข้ามือประตูไปแล้ว นายพลนนท์ได้ลูก โอ้ เจอเหนียว ได้แต่เลี้ยงเอา ออกครับผม วัดกู้สองได้ลูกครับ เป็นลูกตั้งเตะครับผม เป็นลูกตั้งเตะนะครับว่าไงครับส่งไปเลยไหมหรือยังไง โอ้โหส่งเข้าไปกองหลังกองหลังเกือบใส่พานอีกแล้วนิดเดียวครับผม วัดกู้สอง วัดกู้สองทำลูกออกไปครับบาซินบาซินบาซิน99ส่งให้เพื่อนเพื่อนยิงเลยครับ
โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น
ใช่ครับทีมวัดกู้สองนะครับ
ทีมนี้คือทีมวัดกู้สองนะฮะตามรายชื่อนะที่ส่งเข้ามานะครับ นะฮะตามกติกานะฮะ
เอาแฟร์ๆกันเลยนะครับโอเค
เจอกับเอื้อนนท์สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เจอกับเอื้อนนท์สองนะฮะ หาผู้ชนะนะ
เอาสิ
ด้วยความหวังผูก
ไม่สั้น
แล้วหนูถุงน้ำจิ้มดาว
ออกมา แถวหนึ่งแถวก่อนอย่าเพิ่งแจกนะอย่าเพิ่งแจกนะ ให้รอให้ครบก่อน
น้ำจิ้มที่อยู่ในถ้วยนะไอ้ที่อยู่ในขวด
เข้าแถวก่อน
ไม่อะไรนะ
รอแป๊บหนึ่ง
สารพีอยู่นู้นอยู่ในครัว หยิบสารพีมาด้วย
เป็นระเบียบเป็นระเบียบนะ
หนูรอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่งเพราะว่ายังตั้งไม่ทัน
ห้ามแย่งกันนะ
อ่ะ
เข้าแถวรอเข้าแถวรอ
นู่นน้ำใส่นี่น้ำวางนี่น้ำวางนี่เพราะว่าน้ำเรา มาเลย
เข้าแถวดีๆไม่งั้นจะไม่แจกเข้าแถวดีๆเข้าแถวตอนดีๆ
ไม่เพราะว่าน้ำหมด พอแล้วพอแล้วมา น้ำนะพอแล้ว
แถวนี้ว่าไงแถวนี้
เอามาไม่กี่แพ็คเนี่ย
แถวนี้เป็นระเบียบนะเอาอะไรเลือก
มาแล้ว
ดูเลยเอาอะไรมีไส้กรอก
นี่
มีไส้กรอกมีลูกชิ้นมีผัดหมี่ คนละนิดละหน่อย
มาช่วยกันตักน้องที่ไหนจ้าแม่บ้าน
เข้าแถวดีๆเข้าแถวดีๆ
ช่วยกันตักเอา ตอนนี้น้องเอมาแล้วแต่ว่ารอแป๊บหนึ่งนะน้องเอให้น้องๆให้น้องๆกินข้าวก่อน
ทานอาหารแก้เหนื่อยก่อน
ช่วยกันก่อนนะคะช่วยกันก่อนเจ้าหน้าที่แม่บ้านของป้าวันอยู่ไหนจ๊ะ
มากันครบอยู่ เข้าแถวดีๆนะ
เข้าแถวดีๆลูก
ใครได้แล้วออกเดินออกเลยใครได้แล้วเดินออกเลย
ลูก เข้าแถวเลยค่ะ
มีอาหารอยู่3 อย่างนะ เพราะว่าเราเลี้ยงเฉพาะนักกีฬา
เราขอเลี้ยงเฉพาะนักกีฬาเนาะ
ใคร จะเอาผสมก็ได้ จะเอาผสมก็ได้นะเด็กๆจะเผื่ออยากกิน
เส้นมาช่วย หนูกินแล้วหนูก็พากันเอาใส่ถุงขยะให้ป้าวันด้วยนะลูก
ใครได้แล้วเดินออกได้แล้วเดินออกครับผม
น้ำก็ต้องกินในแก้วนะ เพราะว่าป้าวันซื้อน้ำมา วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องเอด้วยนะคะสท.พานุพงศ์ บรรดาศักดิ์สท.น้องเอนะคะสท.แต่ว่าก็ดูแลบ้านเอื้อของเราด้วย วันนี้มาเป็นตัวแทนต้องขอขอบคุณด้วย
ครับในช่วงนี้ก็การแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ต้านยาเสพติดของนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณผู้จัดเลยผมยอมรับว่านะ พี่วันก็ถือว่าพี่สาวผมนะท่านก็โทรหาผมตลอดเลยพี่วัน นะและก็คณะกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดวัดกู้3แล้วก็พี่เจี๊ยบนะพี่เจี๊ยบนะอีกสักครู่ขอเรียนเชิญพี่เจี๊ยบด้วยนะครับประธาน นิติบุคคลอาคารชุดวัดกู้4นะซึ่งเป็น2นิติที่นำและก็โค้ชนะจากเอื้ออาทรนนทบุรีท่านโรเบิร์ตแล้วก็แบ็คแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่นำน้องๆฝึกฝนกันตลอดเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ก็ช่วงนี้น้องก็ ทานอาหารกันอยู่นะครับ ใครๆก็ กินได้นะครับลูกกินได้เลย
เย็นๆเดี๋ยวให้พิธีทางการจบก่อนนะค่อยเล่นต่อนะ
จ้าขอบคุณมากค่ะพี่
เราทำพิธีกรรม
วิธีปิดการแข่งขันนะครับรับถ้วยรางวัลเงินรางวัลนะครับ
เอื้อนนท์หนึ่งก็คว้าไปทั้งสองถ้วยเลยนะ
ก่อนจะหนูจะเตะนะหนูเตะอยู่ทางโน้นอย่าให้มันอันนี้นะลูกกำลังไอ้นี่อยู่
เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก็ จะได้ทอนถูก
จะมาปิดงานแทนเรา แทนท่านนายกวิชัยบรรดาศักดิ์เนาะพี่เอรูปหล่อ
เดี๋ยวก็ ก่อนอื่นนะครับก่อนมอบรางวัลก็อยากจะบอกขอบคุณนะครับกรรมการทุกคนผู้ปกครองนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับแล้วก็ให้น้องๆทุกทีมนะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับผมเนี่ยเป็นนกเอบรรดาศักดิ์คนเดิมนะครับเป็นตัวแทนท่านนายกวิชัยบรรดาศักดิ์นะครับวันนี้นะครับท่านนายกวิชัยเนี่ยก็ได้มอบถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลมาเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับเดี๋ยวพี่ขอให้เด็กๆตบมือให้